งานภาพก็สวย นางเอกก็โคตรน่ารัก แต่พอเห็นฉากเต้นแล้ว ผมนี่พอเลย และนี่คือ One Dance อนิเมะใหม่ประจำซีซั่นนี้ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของทาโคนิหนุ่มพูดไม่เก่งแสดงออกก็ไม่เป็น ใช้ชีวิตตามเสียงของคนรอบข้าง แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ดันไปหลงใหลกับการเต้นขึ้นมา และอยากเข้าชมรมเต้น แม้แต่ในชมรมจะมีแต่ผู้หญิงก็เถอะ ฟังเรื่องย่อแล้วมันก็น่าสนใจดี งานภาพก็เรียกว่าเข้าขั้นดีเลยล่ะ แถมยังได้สตูดิโอ Madhouse ที่มีผลงานมากมายอย่างฟรีเรนหรือวันพันแมน แค่ซีซั่นแรกแหละนะ ฟังดูแล้วมันก็ควรจะออกมาดีไปหมดทุกอย่าง แต่กลับได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ถึงคุณภาพงาน key animation โดยเฉพาะฉากเต้นที่มันดูแข็งราวกับตอไม้ แล้วท่าทางก็ดูผิดธรรมชาติสุดๆ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้สันนิษฐานได้ว่าสตูดิโอร่วมที่ทำเรื่องนี้นอกจาก Madhouse อย่างสตูดิโอไซโคนกราฟิกที่ทำ CGI เกี่ยวกับฉากเต้นภายในเรื่อง อาจจะไม่เชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์มากพอกับฉากในลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะงบไม่พอ งานมันล้นมือเกินทำไม่ทัน อันนี้ก็คงตอบไม่ได้ แต่งานที่ปล่อยออกมาก็คงจะเรียกว่า ดีไม่ได้เหมือนกัน